สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการอ่านการเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง เนื้อหาเรื่องทศนิยม 3 ตำแหน่งจะอยู่ในหนังสือหน้า 65 นะคะ เขากำหนดให้เนี่ย 1 ช่องสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยแบ่งเป็น 10 ส่วน แต่พอดีตัวเนี้ยมันมีทั้งหมด 100 ช่อง ดังนั้น 100 คูณ 10 เท่ากับ 1,000 ส่วน ก็คือพูดตัวเนี้ยเป็น 1,000 ส่วน แต่พอดีช่องตัวเนี้ยเขาแบ่งเป็น 10 ส่วนนะ ทีนี้เขาขยายมา ในตัวเนี้ยที่มันเป็น 10 ส่วนเนี่ย แรงเงาซะ 1 สีฟ้า ก็เป็น 1 ส่วนใน 1,000 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ เศษ 1 ส่วน 1,000 หรือเขียนเป็นทศนิยมได้ 0.001 จำไว้ทศนิยม 3 ตำแหน่งคือส่วนพัน เดี๋ยวดูรูปต่อไปกันค่ะ ให้นักเรียนพิจารณารูปนี้นะ ส่วนตัวเนี้ยช่องหนึ่งเขาแบ่งเป็น 10 ส่วน เขาขยายมาแล้วว่าระบายสีไปกี่ส่วน 1 2 3 4 5 ระบายสีไป 5 แต่พื้นที่ทั้งหมดของมันมีเท่าไหร่ แบ่งเป็นกี่ส่วน 1,000 ส่วน เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.005 ส่วนพันคือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่ง ให้นักเรียนดูรูปที่ 3 กัน เขาขยายมาแล้วว่าแรงเงาหรือระบายสีเนี่ยกี่ส่วน 9 ส่วนนี่ แต่พื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งหมดแบ่งเป็นกี่ส่วน 1,000 ส่วน เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.009 ในหัวข้อนี้คุณครูจะสรุปว่าถ้าเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเช่น 2.351 เนี่ย 3 ตัวเนี้ยแบ่งเป็นกี่ส่วน 10 ส่วน ถ้า 5 ตัวเนี้ยแบ่งเป็นกี่ส่วน 100 ส่วน ถ้าตัวนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนล่ะ 1,000 ส่วน นี่ไงเขาเรียกว่าทศนิยม3ตำแหน่ง เดี๋ยวดูโจทย์อันต่อไปนะคะ ข้อที่ 1 เขียน 8.1 ให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งและ3ตำแหน่ง เขียนเลย 8.10 นี่ไง 2 ตำแหน่งยัง 2 ตำแหน่งแล้ว ตัวต่อมา 8.100 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง และข้างหน้าล่ะ หรือเราเขียนอีกอย่างหนึ่งด้วย 8.1 เท่ากับ 8.10 เท่ากับ 8.100 3 ตัวนี้มีค่าเท่ากัน ตัวต่อมา เขียน 7.9 ให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งและ3ตำแหน่ง 7.90 นี่ไง 2 ตำแหน่ง 7.900 นี่ไงทศนิยม3ตำแหน่ง ดังนั้น 7.9 เท่ากับ 7.90 เท่ากับ 7.900 ข้อ 3 เขียน 5 ให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งและ2ตำแหน่งและ3ตำแหน่ง อ่ะ อันแรกก็เลย 5.0 นี่ไงทศนิยม 1 ตำแหน่ง 5.00 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง 5.000 เนี่ยทศนิยม 3 ตำแหน่ง ฉะนั้น 3 ตัวนี้มีค่าเท่ากันหมด หรือสรุปง่ายๆว่า หลังจุดถ้าเติม0ค่าก็ไม่เปลี่ยน จะเติม0กี่ตัวก็แล้วแต่ ค่าจะไม่เปลี่ยนเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ